สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสวรรณ รัตนบุบผาค่ะ เป็นสมาชิกของคริสตจักรลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ถ้าย้อนเท้าความไปคือเราเนี่ยเกิดในครอบครัวของ ค่อนข้างจะมีปัญหาครอบครัวนิดนึง พ่อกับแม่เป็นข้าราชการทั้งสองท่าน แต่ทั้งสองท่านเนี่ย เขาจะค่อนข้างจะไม่ค่อยลงรอยกันนะแล้วเราก็เป็นเด็กที่เติบโตมาในสภาพครอบครัวที่ขาดความรักความอบอุ่นค่ะ เราก็เห็นแต่อยู่ในบรรยากาศที่เราเจอการทะเลาะวิวาท ภายในบ้านมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่จำความได้คือจะไม่ค่อยมีการพูดจาดีกันเท่าไหร่ในครอบครัวทำให้เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเจอความรุนแรงสภาพรุนแรงเนี้ยแล้วก็กลายเป็นคนที่รุนแรงไปด้วยก้าวร้าวไปด้วยแล้วก็แม่ก็มีปัญหากับพ่อเมื่อไหร่ก็จะมาระบายที่เราเพราะเราเป็นลูกคนโตนะคะแล้วก็จะรับอารมณ์ของแม่ทำให้เราเป็นเด็กที่แบบขี้อายไม่มีความมั่นใจเพราะว่าเราไม่เคยเจอใครที่เขาจะมาให้ความรักเราได้ไม่ค่อยมามีใครมาสนับสนุนอะไรลูกๆค่ะพูดง่ายๆว่าลูกๆในบ้านจะขาดความอบอุ่นหมดเลยคือได้อยู่โรงเรียนคริสเตียนตั้งแต่ประถม แล้วก็เราก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ร้องเพลงนะคะเวลาอาจารย์เวลาคุณครู ที่สอนวิชาคริสตจริยธรรมนะคะท่านเข้ามาสอนเราก็ชอบแล้วก็สนุกแล้วก็จะเป็น เหมือนกับว่าเราก็มีความสุขนะคะตามประสาเด็กๆค่ะที่ได้ร้องรำทำเพลง ค่ะหลังจากนั้นก็ได้ยินได้ฟังเรื่องของพระเจ้าไปเรื่อยๆนะคะจน จบชั้นประถมศึกษาปีที่6แล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนคริสเตียนอีกอะค่ะในของสภาภาคค่ะแล้วก็ได้ร้องเพลงได้นมัสการนะคะทางโรงเรียนก็จะมีให้นมัสการอาทิตย์ละ1วันนะคะแล้วก็ได้ ฟังพระคำด้วยค่ะแต่ ก็อย่างว่าค่ะเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรเพียงแต่ว่าเราชอบที่จะร้องเพลงแล้วก็คุณครูก็ใจดีมากค่ะ มารู้ว่าเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีปัญหาชีวิตมากนะคะเรียนหนังสือก็ไม่เก่งแล้วก็เป็นเด็กลักเล็กขโมยน้อยด้วย <laughs> เพราะว่าได้เงินไปโรงเรียนก็ไม่มากเราก็ต้องไปขโมยของเพื่อนอย่างเงี้ยไปขโมยเวลาเพื่อนมีของมีค่ามีเครื่องสำอางเริ่มโตเป็นสาวแล้วเราก็หยิบของเพื่อนแอบหยิบกลับบ้านนะคะแล้วแต่เราก็รู้แหละว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีแต่เราไม่สามารถเลิกได้เพราะว่าเราขาดใช่ไหมคะหลังจากนั้นพอแล้วคุณครูอาจารย์ที่สอนวิชาหลายๆวิชาเขาก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาเศร้าหมองไม่มีความสุขเขาไม่ค่อยจะมีรอยยิ้มอะไรมากมายไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะรับความรักจากที่ไหนนะคะเพราะเรา ก็จริงๆเราก็แสวงหาจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบไปวัดเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดแล้วก็จะไปรับความสบายใจในวัดไปเสี่ยงเซียมซีชอบมากชอบอ่านหนังสือตำราดูดวงแล้วก็ราศีต่างๆนะเราก็คิดว่ามันเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะก็เป็นเด็กชอบดูดวงมาตั้งแต่ชั้นป.5 เลยก็จะเปิดหนังสือวิชา หนังสือตำราดูหมอดูเล่มใหญ่ๆแล้วก็เอามาศึกษาแล้วก็มา ท่องคาถาอะไรตามภาษาเด็กที่เราไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะจนเราโตขึ้นแล้วก็ดูดวงให้เพื่อนด้วย <laughs> ดูดวงให้เพื่อนอีกต่างหากนะคะจนมาเรียนวิชาเลือกชุมนุมคริสเตียนมีโอกาสได้ไปค่ายตอนมัธยมศึกษาตอนปลายอะค่ะแล้วก็อาจารย์เขาก็พาร้องเพลงนมัสการแล้วก็มีอยู่2เพลงที่พระเจ้าได้สัมผัสจิตใจของพี่ปาจริงๆก็เลยก็ตอนนั้นก็เป็นเพลง ข้ารู้แน่แล้วก็เพลง จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็อัศจรรย์มากคือเราร้องเพลงมาตลอด ตั้งแต่อยู่ชั้นป.2 แต่ไม่คิดว่าพระเจ้าจะมาเปิดใจเราตอนที่เราใกล้จะจบจากโรงเรียนด้วย2เพลงนั้นจริงๆทำให้พี่ปาแบบร้องห่มร้องไห้ออกมาหนักมากคือเหมือนกับว่าเรา ได้รับการเติมเต็มได้รับความอบอุ่นได้รับการกอด ในสิ่งที่เราโตเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็เริ่มมันเป็นเด็กที่แบบโดนสะสมความเครียดความกดดันมาตั้งแต่เล็กอ่ะแต่พระเจ้าก็มาปลดปล่อยเราตอนก่อนที่เราจะออกจากโรงเรียนเพราะว่าเราจะต้องออกจากสถานศึกษานี้ไปแล้วใช่ไหมคะเชื่อว่าเป็นแผนการของพระเจ้าแล้วเราทำให้พี่ปาเนี่ยก็เลยตั้งแต่วันนั้นที่ ได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าที่โรงเรียนที่ในค่ายนะคะก็ได้ไปโบสถ์ทีนี้ก็เริ่มอยากจะไปโบสถ์แล้ว แล้วก็ช่วงคริสต์มาสพอดีด้วยค่ะก็ได้ไปพบความรักความสนุกสนาน ในโบสถ์นะคะแล้วก็ได้เจอพี่ๆน้องๆอนุชนแล้วก็ความรักจากพ่อแม่อาวุโสที่อยู่ในคริสตจักรอ่ะ ก็เลยกันว่าเป็นคำตอบชีวิตว่านี่แหละมันเป็นบ้านหลังที่สองของเราแน่นอนที่ เราได้ก้าวมาอยู่จุดนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าทำให้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเราไปได้อะค่ะ ก็ได้ไปร้องเพลงตามบ้านแล้วก็ได้ไปรับของขวัญมากมายตามก็สนุกค่ะตามภาษาวัยรุ่นตอนนั้น ตอนที่ไปโบสถ์นะคะรู้ว่า นี่แหละคือคำตอบชีวิตของเราเรา ที่มีความรักและสันติสุขในชีวิตเราแน่นอนก็ถามว่าเชื่อพระเจ้าคืออะไรก็ยังไม่เข้าใจมาก จนเราได้มาคลุกคลีได้เรียนพระคัมภีร์แล้วคุณแม่อาวุโสหลายๆท่านเขาก็จะค่อยๆสอนค่อยๆให้ความรักความเอ็นดูอะค่ะพี่ปาก็เลยกลายเป็น เด็กที่เข้มแข็งมากขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในบรรยากาศกลับไปบ้านแล้วก็ยังเจอบรรยากาศของความเครียดอยู่นะคะก็เลยพ่อกับแม่ก็จะ ชอบต่อต้านไม่ให้ไปโบสถ์แล้วก็มาอาละวาดมาว่าอาจารย์ที่โบสถ์ด้วยแต่นั่นแหละเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะดื้อนิดนึงแล้วก็ยังหนีไปโบสถ์อีกค่ะชอบที่จะไปโบสถ์หลังจากนั้นพี่ปาก็ไม่ได้ไปโบสถ์ของสภาแล้วพี่ปาก็จะมาเข้าคริสตจักรที่เป็นของเพนเทคอสต์อีกที่หนึ่ง ทำให้เราได้มาเจอการอัศจรรย์ในที่นี่ ทำฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เราเจอที่นี่ค่ะทำให้พี่ปาเพิ่มเติมในเรื่องของ ความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นนะจากการเห็น การอัศจรรย์ ค่ะในเรื่องของการรับบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ความเชื่อเราก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้มแข็ง ในทางของพระเจ้ามากขึ้นค่ะปาก็ได้เจอการช่วยเหลือมาตลอดนะคะ เพราะพระเจ้าก็จะให้ลำดับความเชื่อเราเพิ่มขนาดโตขึ้นโตขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอุบัติเหตุทางรถ การได้ยินเสียงพระเจ้าเตือนในขณะที่หลับเพราะว่า ไฟกำลังจะไหม้บ้าน เพราะว่าแฟนได้จุดแก๊สว่าอุ่นอาหารในครัวนะคะแล้วก็เขาก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ว่าตัวเอง จุดแก๊สวางไว้แล้วก็มันก็ควันขโมงแล้วแหละเพราะว่าหม้อเกิดการไหม้เต็มที่แล้วก็กำลังหลับสนิทนี่มีเสียง แล้วบึ้มเข้ามาในหูของพี่ปาดังสนั่นหวั่นไหวเลยทำให้พี่ปาต้องตื่นขึ้นมาทั้งที่หลับสนิทนะคะ ก็เห็นควันเต็มบ้านก็เลยวิ่งเข้ามาในครัวก็เห็นว่าหม้อกำลังไหม้แล้ว ก็ได้สามารถดับเพลิงได้ทันก็ขอบคุณพระเจ้าหลายครั้งที่ได้เห็นการช่วยเหลือของพระเจ้าแบบอัศจรรย์มากๆค่ะ ก็นิมิตที่ได้เข้ามาเรียนพระคัมภีร์เพราะว่าเราเนี่ยเสียเวลากับชีวิตมาเยอะแล้วเรามีครอบครัวมีลูกแล้วก็ เราก็ใช้ชีวิตแบบเหมือนกับดินที่มีหินมีกรวดมีหนามซึ่งมันก็เติบโตไม่ได้สักทีหนึ่งแต่วันนี้ลูกโตแล้วพี่ปาก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนเพื่อที่จะถวายตัวรับใช้พระเจ้ามากขึ้นในช่วงอายุ 40 กว่าปีนี้ค่ะก็คิดว่าจะเป็นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง รับใช้พระเจ้าค่ะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเรายังอีกหลายคนที่ยังไม่เชื่อพี่ปาก็อยากจะช่วยคนเหล่านั้นน่ะเราเป็นห่วงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่เขากำลังประสบปัญหาชีวิตมากจริงๆตอนนี้ก็อยากให้เขาได้พบพระเจ้านะคะเพราะว่ามันมีเสียงหนึ่งตอนที่พี่ปาอายุ8 ขวบ พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้เจ้าช่วยกู้ครอบครัวซึ่งพี่ปาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียง อะไรแต่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมีกำลังมากเลยแล้วก็ไม่เข้าใจว่า ความหมายของอะไรที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อครอบครัวตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วเพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง เขากำลังต้องการพระเจ้าจริงๆนะคะในโลกอันวุ่นวายขณะนี้ค่ะพี่ปามีภาระใจเกี่ยวกับเด็กๆนะคะเด็กวัยรุ่นเพราะว่าพี่ปาเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดความรักความอบอุ่นพี่ปาอยากจะวิงวอน ขอให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในคริสตจักรอะค่ะ ได้เล็งเห็นถึง เด็กๆอะค่ะเราไม่รู้ว่าเด็กที่เข้ามาเนี่ย บางคนเนี่ยเขา ที่บ้านเขามีปัญหาอะไรบ้าง นะคะอย่างเช่นพี่ปาเนี่ยเรามีปัญหาแล้วก็เป็นการทรงนำจากพระเจ้าที่ให้เรามาพบพระองค์เพราะถ้าไม่พบพระองค์เนี่ยพี่ปาไม่รู้จะเติบโตมาเป็นคนแบบไหนมีชีวิตยังไงนะคะเพราะว่ารากฐานชีวิตของเรามันไม่แข็งแรงอะ แล้วก็เราจะ ไปโทษพ่อโทษแม่เราก็ไม่ได้เพราะท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ท่านก็มีปัญหาของท่านทีนี้ถ้าพระเจ้าไม่นำพี่ปามาพี่ปาอาจจะเราอาจจะไปเจอคนไม่ดีหรือเราอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า จนถึงขนาดทำร้ายตัวเองแต่พี่ปาก็เลยอยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในคริสตจักรหรือว่าคนที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนให้พยายามที่จะใกล้ชิดเด็กๆมากๆแล้วก็ ถ้าเด็กดื้อเด็กอะไรก็อยากให้มีความอดทนกับพวกเขามากๆค่ะ ค่ะท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากแก่คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่ายังไม่ยอมเปิดใจมาหาพระเจ้าพระองค์นี้สักทีนะคะก็อยากท้าทายให้ท่านมารับเอาความรักของพระเยซูคริสต์นะคะพระเยซูคริสต์มาเพื่อมีเป้าหมายช่วยเหลือ เราจริงๆนะคะแล้วก็พระองค์มาเพื่อที่จะนำเราจิตวิญญาณของเราทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ จริงๆนะคะพระองค์ไม่ได้มา ตายบนกางเขนเล่นๆแต่พระองค์มาเพื่อสละพระชนให้แก่คนบาปทั้งหลายนะคะเพราะถ้าพระองค์ไม่มาเนี่ยเราทุกคนจะต้องไปอยู่ ที่ที่จะต้อง ทำโทษเรานะคะที่ บึงไฟนรกซึ่งเป็นที่ลงโทษแก่คนที่ยังทำอยู่ในบาปนะคะแล้วก็คนที่ยังอยู่ในเวรกรรมก็อยากเชื้อเชิญนะคะคนที่มีปัญหาชีวิตหาทางออกไม่ได้ไม่ว่าจะปัญหาอะไรนะคะก็เดี๋ยวนี้มันมีสารพัดปัญหาเยอะมากเชิญลองมาอธิษฐานกับพระเยซูลองดูนะคะแล้วท่าน จะพบกับอัศจรรย์ความรักและการช่วยเหลือที่เข้ามาอย่างอัศจรรย์แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ